เราก็จะมาร้องเพลงครับ
ตลกค่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวไม่เบาจมูกยาวๆเขาเรียกว่าหำมีเขี้ยวใต้งวงก็เรียกว่างา มีหูมีตาหำยาว ต่อไปเพลงมดนะครับ มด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 น้องเคยเห็นมดหรือเปล่า มดนั้นตัวเล็กๆ มีพิษร้ายแรงก็กัดคน กัดคนไม่ตาย แต่มันบวม มีหูมีตา หำหน่อย
มีหูมีตา
อ่ะ เพลงอันนั้นนะครับ ต่อไปเพลง มาครับ มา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 น้องเคยเห็นมาหรือเปล่า มานั้นก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงก็เรียกว่าแค้ว มีหูมีตา
หำยาว
<laughs> ต่อไปเพลงหมาครับ มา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 น้องเคยเห็นมาหรือเปล่า มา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  บักตูบี้นะ มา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 น้องเคยเห็นม้าหรือเปล่า ม้านั้นก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเขาเรียกว่าดัง <laughs> มีเขี้ยวใต้งวงก็เรียกว่างา มีหูมีตา
หำยาว
<laughs> อ่ะก็เข้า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 เคยเห็น ก็เข้าเคยเห็นอะไรดีวะ เดี๋ยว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 เอาเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ ไอโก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 เคยเห็นห้ำหรือเปล่าห้ำมันกลัวแต่ดำหนีห้ำน้อย เดี๋ยวสองเส้น <laughs> มีห้ำแหละ มาไคลอน <laughs> ไม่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 ลามกลามกขอไปด้วยครับ เพลงแมวครับ แมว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 น้องเคยเห็นแมวหรือเปล่า แมวมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงก็เรียกว่างามีหูมีตา
หำยาว
ต่อไปเพลง เพลงอะไรดีวะ เพลงยีราฟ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 เคยเห็น
คนหรือเปล่า
เคยเห็นคอหรือเปล่า คอยีราฟมันยาวๆเขาเรียกว่า คอ นั่นหรือหำมีหูมีตา
หำยาว
<laughs> นี่ครับเขาเล่นเกมนะครับ เขาชื่อกอข้าวนั่นเองนะครับ แล้วอย่าลืม ติดอะไร
ติดตีน
ติดอะไรครับ
ติดตีน
ติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดสมม่วง
เอ้ยตกไปตกไปตกไป เอ้ย เอ้ยไงหลังไงหลังเออเออโอ้ดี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  เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี
ค่ะ
ถั่วต้ม